โอ้จำอีเบ้ได้แล้วบ่ลูกบ่
แท้เลยนี่เป็นดัง
จำเบ้ได้แล้วตัวนี้
แม่มาไม่ทันตอนค่อยจับกระปูอาบน้ำ
บ่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ไหนไหนไหนหนูจะ
แม่มาขนม
หนูจะเอาอันไหนเนาะ
ที่ไรเนี่ยกระตุก
ก่อน อันนี้ครับลูก
ขอบคุณครับนะ
ครับ
ไปแล้ว
ไหนไหนของน้องออมล่ะ
ได้แล้วให้แม่แกะให้ครูครับยัง
ครับ กินข้าวหรือยังลูก
ยังครับ นั่งลงคือแม่แกะ
ยังทำกับข้าวอยู่
โอ้ยเอ้ยนั่งเลยออมก่อนออมก็สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
จ้าก่อน
สวัสดีค่ะก่อนลูก
จ้า
ตะกี้คือจ้าเป็นยูมีผ้ามันจ้าดูบ่นี่มันจ้ามีเป็นเลยนี่
จ้าเป็นยูบายบายเป็นยูไม่เยอะเอส
มันไม่เยอะแล้วแต่อารมณ์มัน
โอ้
อันน่าแกะเลยเนาะ
เขาบอกว่าเหมือนแอดวิว
มันได้ดิว
เลี้ยงไปเลี้ยงมาสุดท้ายเป็นลูกกัน แต่ว่าเหมือนบาน
บ่
คือป้ามัน
เหมือนไหมเอาน้องไปนั่งตักเนาะ
เหมือนมาก
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
น้องออมอันนึงค่ะแบ่งปันค่ะลูกให้น้อง
ปวด
ให้น้อง
น้องจ้า
แกะอันเดียวพอ
ให้พี่ป้อนด้วย
โอ้
นั่งลง
เคี้ยวไม่ได้แล้วแข็ง
ของ
มาหาเบะมาหาเบะมามาหาเบะมาเร็ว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 
กินขนมก่อน
แข็งแรงลูกอะ
เอากล้วย
นี่กล้วยลูกกล้วยกล้วย
จะบอก
ผลไม้ไหว้
ผักกระจง
เออมันเจ้าบอกกันละฮะ
จะบอก
กี่วันนี่นะ
ฮะ
กิน
คือเรื่องของเราหมดแล้วซื้อ38แล้วลืม
ขึ้นกับคือกระปูเนาะตัวใหญ่เทอยู่ซะนะ
คุณกระปูสิเลย
อยู่ซะหน้าเฮาเด้ให้เบะนู้นให้ย่าอัน
ฮะฮะเห็นนมแล้วบัดนี้เห็นนมแล้ว
ให้ย่าอันนึง
ฮะครับฮะเห็นนมมาลูกเฮ้ยมีไม่เห็นนมอีนางไหนนมคุณยายไหนฮะฮะเห็นนมแล้ว
เห็นจะเป็น
ได้ยินเสียงหมาเห่า
เฮ้ย เฮ้ย
แม่เขาเบิกเงินเดือนทำปกค่ะ เบิกเงินเดือนทำ
อะไรครับหืม
หยอกแม่หยอกแม่
หืม
เขาไปแกะอันนี้ของยายป่ะ
เอาของยายป่ะ
แกะเลยแกะเลย
คือได้แพง
ไอเบี้ยไปเถอะ
ยาก็ได้ขี้เหี้ยวพองแน่นี่
อ๋อยา
ห่อยาก็ได้ขี้เหี้ยวพอง
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
น้องนายไม่เอาลูกไม่เอาพอแล้ว
เอาให้มันกินเอาให้มันกินเอาให้มันกินแกะให้มันกินเลย
เอาช่วยไว้
กินกินทีละอันมันดินมันดิน
โอ้อีนางจะได้นม
ปากมาเลย
อีนางจะได้นมบ่รู้ละโอ้โอ้อุ้มเอาแล้วอุ้มเอาแล้วเอาไหน
มันเพื่อนรักเปลี่ยน
ซื้อกำจากบ้านนี่นะพักนี่นะ
กำละ10
กำละ10 บาท
เบิ้งลูกกำละ10 บาทนะป้า
ใหญ่มาก
เขาปลูกไม่ได้บ่เขามีปลูกไม่ได้บ่
ฮะ
เราปลูกไม่ได้บ่
เราปลูกไม่ได้
ไม่มีน้ำบ่
ไม่มีน้ำ
กำลังทำกับข้าวมื้อเย็นนะคะ อันนี้กระปูไปขุดเอาบ่
แม่
เอายกขึ้นมาหน่อยนะ
ไปขุดมือนี้เลย
โอ้ไปขุดปูอ่ะใครเอ่ยอยู่ข้างหลังนี่ฮะใครเอ่ยอยู่ข้างหลังนี่ฮะ โอ้หอยแบ่งไปแบ่งเฮ้ยแม่ไปอ้อมเด้อแม่เราไปอ้อมอยู่คน
บอกแม่
แม่เราไปฟะลุงบอก
เออแม่เราไปซื้อผักพร้อม
พักนะ
ไปงมเอาไม้น้ำตื่นบอกแม่
บ่ไปงมมาใหม่บ่เบิ่งหอยนะอ้วนบ่
โอนดิ
เบิ่งเออเราไปอ้อมอยู่คนละเอาไปอ้อมเอาไปต้มเอาไปโค
เก็บหอยเธอป้าก่อน
เออไปเก็บหอยไปเก็บหอย
ป้า
อันที่ไปจกอ่ะนะ
เออไปขุดกระปูพร้อมไปขุดกระปูพร้อม
เอาอยู่กับหอย
กินนึ่งมาผักหวานมาถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้ว
ไม่ได้มันก็แล้ว
คุณยายกำลังกินข้าวอยู่นะคะ
เออจ้า
โอ้
ไม่ช่วยเราละ
มาแล้วมาแล้ว เข้าห้องน้ำจริง กินข้าวยายมาคนละปอนนะ
ไปแข่งปูนเหรอ
เขาจะล้างกินข้าวเขายังปอน
คนแข่งกินเนาะ
กินเลย
เบิ่ง เอาไป
แล้วก็นั่งกินอยู่นี่นะเขายังปอน
นี่ค่อยมีท่านเยอะนะเดี๋ยวนี้ของคน
บอก
เออค่อยนอน
เจ้าจะนอนทำไมยังกินนะ
ไม่ได้เคยอยู่ผม กินแล้วนอนเลย
กินแล้วนอนเลยบ่
อยู่ผมที่ไหนเรียนหอ
แล้วกินแล้วนอนเลยแล้วมันมีท้องอืดบ่ น้องเงินด้วยอยู่นั่นน่ะ
ก็กินแล้วนอนเลย
กินแล้วนอนเลยมันมีท้องอืดบ่
ค่อยเรียนโถ เอ้ย ลูกผมใจดำโอแต่นโอ้ย
มันละ ปึ๊บนี่เด้นี่กับข้าวใหญ่นี่ไหมมากินข้าวมาเอาไฟน้ำมืดเนาะ
มาไล่เราติดอยู่
กินก่อนมาเลย
ฮะ ติดเหรอ
กินมาเลย
อ่ะนางนี่นะนางนะ
อีน่าใหญ่อีน่าน้อยมาไหม
ลวกผักกระจองจำเจียวอยู่บ่
ลูกกันไหน
เอาข้าวคือแข็งเลย
แข็งบ่ เขาไม่ได้
ไม่ก็เราทำให้ได้อุ่นตอนแรง
จำไม่ได้เนี่ย
จำไม่มีเพชรบ่
หอยบอก เอาพี่เอามากคนมาดำ
มันนางอยู่นี่ล่ะมันจะอยู่น้ำคอย มันจะอยู่น้ำคอย
นี่ พยเอาคนเขาจะกินข้าว เขาจะปนข้าวก่อนน่ะ
ตอนอยู่
กลางไหน
กลางกระยามัน กลางอยู่ก่อน
คนนั้น ตะชินเขาคอยนี่ไง
เออนั่นแหละคอยละฟะซินเมอร์เจ้า
เออไม่ได้ตะชินกับไก่หง
เพราะว่าเผลอเพราะว่ามันเห็นเจ้าว่าไม่ได้ซินก็เลย
ได้ชินหักอยู่
โอ้ยแมวนะยายเอ้ยแมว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 
ยายนะคือเอานะ
ซ้อนก็สองอันตัวนี้ อืม
ตะเขาคอย นี่มันจะได้กิน น่ะ ลูกชายเนาะ จงถือเธอสู้ตัวไม่ได้ตัวเลยเนี่ย อันนี้ก็ ลุงก็เต แหม่สูตะวัน เฮ้อ มีสีชมก็สามโต
อยากกินข้าวบ่
อยากกินบ่ลูก
ตู้เด็กนี่นะ
เบิ่งเบียร์ก่อนหนึ่ง
ตะวันสีเฮอ ก็หนูจะชงอันนี้ไม่ให้หนูชิม
กินลูกอ้ำลูกอ้ำเออเก่ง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 
น้ำหมดอุ่นห้องเลยมันต้องเลยจิ้ม
กินลูกกินกินกิน กินข้าวเนาะ
มันก็มีคุยหน่อย
มาไม่ได้น้อย
โอ้ยหลานก็จะกินข้าวตัวนี้
เขากำลังป้อนข้าวมันเจ้าไป
เออ
จะกินข้าวน้ำเจ้าบ่
หลานจะกินข้าวตัวนี้
กินชิปคำเลยละ
กินข้าวน้ำโพเนาะ
อ้ำ
กินข้าวน้ำโพอีหนัง ยับยับ
กินข้าวน้ำปลาบ่ไอ้นา
จำได้ที่ไม่ได้ว่าถูกใจเลย
มันยังมีคุณเคยยังมีลืม
คือประดับไม่ได้
ลืม ลืมไปละ
เอาต้มปลาเลย
ลืมเบะบ่ เบะไม่ได้มาถึงแล้วลืมเบะบ่ฮะ
กิโลแกงค่อยน้ำห้องไปจีค่อยแล้วกินข้าวก่อน
แหน่คอยบอกอยู่กินข้าวยายกินข้าว
ว่า น้ำเดี๋ยวเจ้าไม่เอานายเขาก่อย เดี๋ยวไม่น้อยเขาก่อย
เดี๋ยวปอนอีลาก่อน
ก็เหลือพี่เดียว
กินจากเลยเฮ้ยป้อนจี ถ้ากันไม่เผากินอ่ะ
กินเลยยายกินเลย กินเลยกินตอนนี้นะ
สงสัยอยู่
มันยังถึงกันได้
ที่ร้านไม่ลืมเลย
ขอกินข้าวอยู่บ่อยไหนหนู
กินข้าวเนาะกินแล้วบ่
มันจะกินข้าว
อยากกินต้มปลา
มันจะกินข้าวน้ำปลาใหญ่บอก
เขากำลังกินข้าวอยู่
แล้วก็เลยกิน
อันนี้กำลังพักผักบุ้ง
โอ้
น้ำใหญ่แบบนี้นะ
น้ำมันก็ใหญ่เท่ที่นู่นตั้งแต่
มามามา
โอ้ยมันมีความสมุนนอนมาใหญ่
มีว่า
ไม่ได้โต๊ะเนาะน่าจะได้โต๊ะกินข้าวนะ
เออเออ
น่าจะมีโต๊ะกินข้าวนะ มาจ้ะ นั่งเลยนั่งเลยนี่มันระวังเสือเลยนี่ซ้อนเดี๋ยวสั่ซ้อนมันสองอันนี่เดี๋ยวเนี่ย
เออมาไป
สักชิ้น
ไม่ได้แห้ง
หาตู้เย็นเนี่ย
หาตู้เย็นไหมบ่
น้ำปลาเด้อ
เดี๋ยวเจ้าไม่กิน
ปลาเฮ้ยขมที่
ซื้อมาจะซื้อ
ขมอร่อยอร่อย
กินน้ำได้บ่
กินได้
ตอนนี้จะเสร็จเลย
แจ่แซ่บบ่
ไปจับแม่ไป
เออเออ
ไหวพันต้มวงเดียวกับต้มปลาจะกินต้มปลาไปแล้ว
เปิดน้ำจะอยู่บ่
เออ เอาไปก็ เออว่า
เรื่องมัน
น้ำมันเข้าเขา นะ จะก็ต้องบอกค่ะ เราก็ไม่กิน
แซ่บบ่ยาย
เดี๋ยวได้เฮ้ย
หืม
ก็พากินเขาเนาะ
อืม
เอ้าเลยหมดแล้วเบิดนาเป็นหมด
ไม่ได้ก็กินมาลูก
พี่ดาก็กินข้าวยาย
พ่อเจ้าเลยมาลูก
เย็ดแข็งเลยอ่ะเอาเย็ดมาระวัง
ด่ามา
เย็ดลงละเย็ดลงไปแข็งนะ โอ้ยมีโต๊ะกับข้าวเนาะ
ทำข้าวไปเลยทำข้าว
มีโต๊ะกินข้าวมันเรื่องในโต๊ะกินข้าว
เดี๋ยว
ในโต๊ะมา กินข้าวซ้ำนี่นะ ซ้ำคืออยู่โรงพยาบาลนะ
เออ
มันจะมีอะไร
มาเลยเว้ยล้อลื่นน่ะ
ฮะ
โอ้ยเป็นนี่แหละ
เออแบบว่า
ไม่เป็นไร
มันระวังนะ
มันมีอะไรนี่
มันระวังเอามา
เออ
ไว้อยู่หมองนี้ให้เรายื้อกินได้ นี่ก็กินสมองนอนแล้ว
ว่าผมก็เป็นตาแค่ทุกวันเลย
กินสมองนอนนี่แม่นเอาเฮาเอาเอ็ดตังอยู่นี่แหละ
เออสบายนะเราเอ็ดพวกเราเอ็ดจางก็โล
อืม
มันไม่ได้เงิน
เดี๋ยวที่พื้นอยู่ร้อน
มันเผ็ดได้ยัง
มาเบิ่งทิมลูกนี่เผ็ดหรอ
มันเผ็ดไหน
รีบลงมาลูก
มันเผ็ดเลย
มาแม่มา
ที่กินเท่าน่ะ
กินรสกินรสเจ้าน่ะ เมื่อค่อยสีกลางเฮอว่าเอาหูมันเฮอใหญ่ เอาก็ต้อย
หืม
มาก่อน
คนไหนก็ เอาคนข้างหลังคนเยอะอยู่
มันไม่กิน เออแมวก็แมวเห็นเนาะห้องเห็นเนาะ แมวแมวอยู่
มันชูตำควายอย่างหน่อย
แมวแมวอยู่ แล้วไปกินข้าวน้ำแม่บ่ แล้วไปกินข้าวน้ำแม่เด้อนี่ยาย
ก่อน
เอาไปกินข้าวแล้วหัวแบบนี้ไปไหน
พร้อมเลยพร้อมเลย
ยังมีจืดอะอยู่เลย
หมาหมา
กำลังหน้าตาสงสัยอยู่
อืม
มันไม่สงสัยแล้วมันจุดยาก
เอาไปมา
แล้วมันยานแล้วปกติมันมียานไหน
ใครว่าใครว่า
งาเขามันยุ่งงาเลยมาตีกันนั่นดำ
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ มีกลาง
จะอารมณ์ดีแล้วมาเห็นกระดาษแล้ว
เดินทางหลังไปหน่อย
ไปแล้ว
นี่นี่นี่เออตัวมันมีกลาง
ปกติเราให้มันกระดาษ
โอ้ยมีได้มาหึงแล้วลืมแล้วเนาะ ไม่ได้มาหึงแล้วลืมแล้ว
ไม่ได้ถุงหรอก
มาดูละเลย
ไม่ได้มาหึงแล้วลืมแล้วมาอันนั้นเด้มา เอ๊ะบุญเฮินสาวปาน มื่ออื่นเหรอเอ๊ะบุญเฮิน
อ๋อ
บ่
ไอ้บุญตอนเช้า
เออมื้อนี้เขาก็เตรียมไว้แล้วมื้อเช้าก็จังหัน
จริงจริง เอ็ดบุญเพิ่มอันสาวป่านนี่บอก
เออสาวปานพี่น้องเฮานี่ละ
กินน้ำควายลูกเจ้ากะ
ยิบกินเลย ยิบกิน
เขาบอกแพ้
เออเขาบอกแพ้น่ะเยอะเจ้ากิน
คุณมาเลยว่าอะไรนะ
คุณวันบอก
มาเอ็ดบุญเพิ่มเนาะ
ซอยเลยสาวปาน ที่ว่าซอยเลยครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ